เฮ้ยแกกลับมา diet อีกแล้วเหรอ
เนี่ยดูพุงดิ ไม่ไหวอะเนี่ย
แกลองนี่เลย
เนี่ยแกรู้ป่ะสูตรเนี่ยเขาบอกว่าได้ผลแน่นอนเว้ย
สูตรอะไรวะ
เช้าแอปเปิลหนึ่งลูก เที่ยงสลัดหนึ่งจาน เย็นโยเกิร์ตหนึ่งถ้วย7 วันผอม
แกไม่ต้องเลย เนี่ย
เนี่ยแกคอยดูเลยนะ ฉันจะกลับมาผอมให้ดูเลย
เฮ้ยแกทำอะไรอะ
โคตรหิวเลย
ตกใจหมดเลย ฉันก็ว่าอยู่เมื่อเช้าอะพูดตัดบทฉันอยู่ได้ อ่ะแก น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นชนิดแคปซูลของท็อปปิคาน่าช่วยเร่งการเผาผลาญกินแล้วไม่โยโย่นะ กินวันละ3 เม็ดก่อนมื้อเช้าแก แค่นี้ก็จบแล้ว แต่ของฉันจะหมดแล้วอะแกไปหาซื้อเอานะที่เซเว่นอีเลฟเว่นอะ
ขอเริ่มพรุ่งนี้แล้วกันแก วันนี้ไม่ไหวว่ะ
ไปแล้ว